รู้หรือไม่ปลูกป่าสามอย่างมีประโยชน์สี่อย่าง มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปดูกัน ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เป็นแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างการอนุรักษ์และการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ควบคู่ไปกับความต้องการทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประชาชนเป็นที่ตั้งด้วยค่ะ
ซึ่งสามารถช่วยให้เกิดการอนุรักษ์ และเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทย ช่วยให้ประชาชนตระหนักเห็นถึงคุณค่าของการใช้ประโยชน์ของป่าไม้ด้วยค่ะ
อย่างที่หนึ่งนะคะ การปลูกป่าใช้สอย โดยปลูกไม้โตเร็ว ใช้ทำฟืน ใช้สร้างบ้าน เช่น ต้นยูคา ต้นประดู่ค่ะ
อย่างที่สองนะคะได้แก่ไม้กินได้ เป็นไม้ที่ปลูกเพื่อเป็นอาหารรวมทั้งใช้เป็นสมุนไพร ไม้ผลได้แก่มะพร้าวชมพู่ ส่วนสมุนไพรได้แก่ก้านพลูพริกไทย และผักสวนครัวนะคะ เออเป็นต้นหอมผักชี ส่วนพืชมีหัวได้แก่ขิงข่าเป็นต้นค่ะ
อย่างที่สามนะคะ ไม้เศรษฐกิจ เป็นเนื้อไม้และเป็นไม้เชิงพาณิชย์ สามารถนำมาประกอบกันในการสร้างบ้านเรือนได้ค่ะ เช่น ยางนาตะเคียนทองสักจำปาทองกระถินเทพาเป็นต้นค่ะ
ประโยชน์สี่อย่างนะคะ ได้แก่พอกิน เป็นการปลูกไม้กินได้รวมทั้งใช้เป็นสมุนไพร เช่น มะรุม ฝาง มะละกอ ทุเรียน และไม้ผลต่างๆค่ะ
พอใช้นะคะ คือการปลูกต้นไม้ให้เป็นป่าสำหรับใช้สอยในครัวเรือน ใช้ทำฟืน ใช้ทำถ่าน เช่น หวาย ไผ่ค่ะ
พออยู่นะคะ เป็นการปลูกต้นไม้ที่ใช้เนื้อไม้และไม้เชิงเศรษฐกิจให้เป็นป่า ไม้ประเภทนี้นะคะ เป็นไม้อายุยืน สามารถนำมาสร้างบ้านเรือนได้ค่ะ เช่น สัก ตะเคียนทอง ยางนา พะยูง และพะยอมค่ะ
พอร่มเย็นซึ่งเกิดจากการปลูกป่าสามอย่าง จะช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ ดินและน้ำให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นมากขึ้นค่ะ
การปลูกป่าห้าระดับระดับที่หนึ่ง การปลูกพืชประเภทไม้หัวเพื่อเป็นอาหารได้แก่ ขิงข่าตะไคร้หอมใหญ่ กระเทียมและเผือกค่ะ
ระดับที่สองไม้เลื้อย เช่น บวบ น้ำเต้า แตงกวา ถั่วฝักยาวค่ะ
ระดับที่สามปลูกไม้พุ่มเตี้ย เพื่อใช้เป็นอาหารและยารักษาโรค เช่น พริก กะเพรา มะเขือ พืชสมุนไพรต่างๆ เช่น ฟ้าทะลายโจร ว่านหางจระเข้ค่ะ
ระดับที่สี่ปลูกไม้ระดับกลางนะคะ เป็นการปลูกไม้ที่มีความสูงรองลงมาจากไม้ยืนต้น เช่น มะกรูด มะนาว มะม่วง ส้มโอ เป็นต้นค่ะ
ระดับที่ห้านะคะ คือไม้ใหญ่ทรงสูงให้ความร่มเงา ช่วยช่วยรักษาระบบนิเวศ เช่น ตะเคียน ยางนา ประดู่ สักค่ะ
การนำวนวัฒนวิธีไปประยุกต์ใช้นะคะ เมื่อมีกล้าไม้ที่เหมาะสมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การนำกล้าไม้ไปปลูกตั้งตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในสภาพที่เป็นสวนป่า หรือแม้กระทั่งในป่าธรรมชาติ ช่วยให้กล้าไม้ งอกออกมาเจริญเติบโตได้เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นงานที่สำคัญทางด้านวนวัฒน์เลยค่ะ
การที่จะทำให้กล้าไม้ตั้งตัวได้ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับการเตรียมพื้นที่ การกำจัดความหนาแน่นและกล้าไม้หรือระยะการปลูกนะคะ การปรับปรุงการบำรุงดิน การปลูกการคลุมดิน และการกำจัดวัชพืชเพื่อลดการแข่งแย่งปัจจัยในการเจริญเติบโตค่ะสำหรับการนำเสนอของกลุ่มพิกัดลับเด็กใต้ หากใครมีข้อแนะนำสามารถติชมกันเข้ามาได้เลยนะคะ หากข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ